ป๊าป๊าล่ะ <laughs> รางวัลคนขยันครับ รางวัลคนขยัน อร่อย อร่อยจังวู้ อร่อย <laughs> ครับ ป้อนป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊าหิว ป๊าป๊าล่ะ ป๊าป๊าด้วย ครับ รางวัลคนขยัน เอาป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าด้วย โอ้ ขี้โกง ขี้โกง ป๊าก่อน <laughs> ป๊าป๊าล่ะ ขี้โกง ขี้โกง อ่ะ ป๊าป้อนต้น เก่งมากๆ เลย คนขยันป๊าป๊า อ้าว พอแล้วนะ พอแล้วนะ ชื่นใจ